นี่พวกแกไม่อายเลยหรือไงที่ทำแบบนี้เนอะ
ทำอะไรเราก็แค่ทำแบบนี้เพราะว่าคุณหนูอยู่คนเดียว <laughs> คุณหนูทำไมต้องอายแล้ว
เราก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณหนูแค่นั้นเองคุณหนูคิดว่ามันยากเหรอที่จะเป็นเพื่อนกับเราน่ะ
พวกแกฟังเลยนะฉันจะสั่งสอนพวกแกเองและฉันก็จะไปฟ้องตำรวจด้วยคอยดูก็แล้วกัน
นี่คุณหนูตำรวจนะจับเราจนเบื่อแล้วล่ะนะ
ถ้าอยากจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ฉันจะสั่งสอนพวกแกเองเอาให้พวกแกจำไปตลอดชีวิตเลย
คุณหนูเราต่างหากที่จะสั่งสอนคุณหนูแล้วนะจ๊ะโอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
โดนแล้ว
เอ๊ะทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงเนี่ย ฮะ เลือดออก คุณหนูทำฉันเลือดออกแล้ว ดูสิ
บอกแล้วไง ว่าอย่าคิดว่าผู้หญิงนะอ่อนแอเสมอไปนะ
กล้าดียังไง ลากตัวเธอไปเลย เร็วซิไปลากตัวเธอจัดการ
มานี่เลย
ปล่อยมือฉันนะไม่อายหรือไงกันเนี่ยพวกแกเนี่ยปล่อยมือฉันนะปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย
โอ้
โอ้โห
อย่ากล้าดีเข้ามานะ กล้าดียังไงมาแตะต้องคุณหนู
เฮ้ยป้า อย่ามายุ่งนะ
ถ้ากล้าก็ลองมาสิมาลองดีกับฉันเลย
มาสิมาเลย
แกเจอดีแน่มาเลยเข้ามาเลยฉันจะฟาดแน่
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้
โอ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย พอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
อยากจะทำตัวเป็นนักรบหญิงนักเหรอเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนแกเอง ฉันจะสั่งสอนแก เจ้าโอ้โห
โอ้
เอ้ย
พวกนี้เป็นใครกันนะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าโถ
โอ้โห
จัดการเลย
เฮ้ย
นี่เนี่ย
โอ้ย
ตายเลยพวกนี้นี่
หนังแผ่นดินทั้งนั้น
เฮ้ย
ใช่
ตีมันเลย
ดียังไงเนี่ยฮะ
ตีมันเลย
เอาให้ตาย
โอ้
นี่นะ มารสังคม นี่ จัดการเลย
นะ
โอ้โห หน้าดำแล้ว
เฮ้ย
โอ้ คุณหนูขอโทษด้วยขอโทษด้วย ให้อภัยเรานะ
ให้อภัยด้วยนะให้อภัยด้วยนะ
รู้แล้วสินะ ว่าการมายุ่งกับผู้หญิงแบบนี้ มันจะเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้อย่าคิดผิดว่าเราอ่อนแออีกไม่งั้นได้เจอดีนะ
ปล่อยเราไปนะ
ปล่อยเราไปนะคุณหนู
ปล่อยเราเถอะ
ให้อภัยเราด้วยเราผิดไปแล้วปล่อยเราไปเถอะ
ขอร้องเราปล่อยเราไปเถอะ
เขาเป็นลูกชายคนเดียวของเราค่ะ เขาเรียนจบมาจากอเมริกาแล้วก็เพิ่งกลับมาค่ะ
แล้วเขาทำงานอะไรเหรอครับ
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ๋อ ถ้างั้นก็ดีมากเลยนะครับ
Hey dude อืม
นี่ ลูกชายของคุณเหรอครับ
ค่ะ
คืนนี้วงของเราจะทำการแสดงกันนะเราก็เลยมาสายหน่อย เพราะว่าพวกเราเนี่ยซ้อมดนตรีกันหนักไปหน่อยนะ
เอาเราไปจับพวกมัน โอ้ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ไปไป
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจจับไป
นี่เลยเราไปเถอะ
ไปเลย
เลย
อันนี้
ไปซ่อนในคุกนู่น
แย่มากหัว
จับไปเลยค่ะ
เลย
อย่าจับพวกเรา
ไป
จับไปเลย
เลย
จับไปข้างในเลย
ไป
วุ่นวายดีนะ
โถ่
โอ้ย
ไป
เป็นยังไงบ้างล่ะ ชอบฝ่ายชายไหม เขามีคุณสมบัติที่ดีทั้งหมดการศึกษาก็ดีรายได้ก็ดี เป็นเจ้าของบังกะโลนะคิดว่ายังไง ดีไหม
ฟังนะครับผมอยากจะลองดูหลายๆคนก่อน
อ๋องั้นก็ได้นะ
ครับแล้วจะให้ผมมาอีกไหม
ได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นี่แม่ แม่โอเคนะ เป็นไรหรือเปล่า
จ้ะ
ขอถามอะไรหน่อยนะแม่แม่ตอบหนูมาตรงๆนะ
ว่ามาสิ
แม่ไม่ชอบคุณหนูนี่นา แล้วทำไมจะต้องไปลำบาก เพื่อช่วยคุณหนูด้วยล่ะแม่
บ้าไปแล้วเหรอ ถามอะไรของลูกเนี่ย ผู้หญิงไม่ช่วยผู้หญิงด้วยกันแล้วใครจะช่วยกันล่ะ คุณหนูน่ะเป็นคนวุ่นวายแต่แม่ก็ต้องช่วยเพราะว่าความเป็นมนุษย์ด้วยกัน
แม่นี่เหมือนพี่รากูจริงๆเลยนะแม่ ทำเป็นช่วยคนอื่นเพื่อความเป็นเพื่อนมนุษย์นะ เอาไม้ไปสู้กับพวกโจรอันตรายแบบนั้นแม่แก่แล้วนะ ใช่ไหมล่ะแม่ไม่จริงเลย